ระทึกหนุ่มติดอยู่ในบ้านหรูเรือนกระจก ขณะที่ไฟป่ากำลังโหมกระหน่ำอยู่ห่างจากตัวบ้านไม่กี่สิบเมตร โดยชายคนที่กำลังถือกล้องถ่ายคลิปกำลังติดอยู่ในบ้านอยู่กับสุนัขหนึ่งตัว และกำลังถามชายอีกคนที่อยู่ในห้องครัวว่าเขาปลอดภัยไหม
Just be okay. Just be okay. You're gonna be okay. All right? You're gonna be okay.
ในช่วงกลางคลิป เราจะเห็นว่ามีน้ำแรงดันสูงถูกฉีดเข้า มาจากภายนอกเพื่อดับไฟ
Don't worry about that, man.
แต่ก็ดูไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะ
Okay.
และก่อนที่วิดีโอจะจบลง ชายคนที่ถ่ายคลิป ก็ตะโกนถามชายที่อยู่ในครัวอีกครั้งว่า เขาปิดแก๊สแล้วใช่ไหม จากข้อมูลระบุว่าเหตุการณ์ในคลิปนี้
Yeah.
เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในลอสแอนเจลิส ขณะที่มีรายงานข่าวเช่นกันว่า บ้านของดาราฮอลลีวูด หลายคนในย่านแปซิฟิกปาลิสเดสถูกไฟไหม้
Plastic is gone, man.
และมีรายงานว่า
Okay.
ไฟป่ารุนแรงนี้เกิดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ เจ็ด มกราคม เนื่องจากสภาวะอากาศที่แห้งแล้งและลมแรง ไฟป่ายังลุกลามไปถึงเขตอีตัน เขตแคนยอน เขตปาซาเดนา และพื้นที่อื่นๆ ล่าสุด ทางการอพยพประชากรแล้วกว่า แปดหมื่น คน พบผู้เสีย ชีวิตแล้วสองราย
So what's the gas?
และมีบ้านถูกไฟไหม้ไปกว่า หนึ่งพันหลัง
Okay, the gas is off right now. Uh,